มาดูโปรแกรมนี้กันนะครับผมเป็นศึกรวมพลคนสุราษฎร์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรการกุศลครับ จัดขึ้นเวทีมวยชั่วคราว ข้างวัดดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันอังคารที่ 26 ธันวาคมครับ มวยเริ่ม1 ทุ่มตรงนะฮะ โดยถ่ายทอดสดผ่านทางด้านของเพจรวมพลคนสุราษฎร์กับเพจมวยไทยเกียรติเพชรนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะ จัดไว้น่าสนใจครับ 8 คู่ 8 ความมันกันไปเลยทีเดียวนะ คู่แรกครับธนัญชัยนายกชงปากแพร่งเจอกับพรอาบีสอภูมิพัฒน์ คู่ที่ 2 ทศกัณฐ์ช้างนครศรีพบกับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบ คู่ที่ 3ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์เจอกับไข่มุกขาวอจักรวุฒิ คู่ที่ 4 ครับ เป็นต่อ SP กันศาสตร์แปะมีนบุรี พบกับเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ คู่ที่ 5 สิงห์สอโชคมีชัย เจอกับวินสิทธิ์เจนิ่ม คู่ที่